นี่
มีเนื้อกระเทียมมีอะไร
เราราดเลยเพราะมันจะได้เข้าเนื้อปลาด้วยเนาะ
ใช่ค่ะถ้าแยกแล้วมันไปคนละทาง
ไปก็ใช่ใช่
หนูเคยแยกแล้วลูกค้าบอกราดไปเลยชนทำไมเนี่ย
นี่ฮะ พี่หน่อยเราเดินออกมาแค่5 นาทีนะ <laughs> ครึ่งถาดแล้วอะ เอามา <laughs> งวดนี้ 3,000
3,000 แล้วค่ะ ไม่ใช่แกบอก3,000พอไหมแกจะเตรียมตังมาอย่างเงี้ย
<laughs> เรียกว่าเจอของถูกใจเจอของดีไง
ค่ะ ก็เคยซื้อฝากคนมาซื้อน้ำพริกกะปิโอ้โหชอบใจใหญ่
ก็ ฮะ ใช่ผมยังนี่ไงพรุ่งนี้ผมจะมาเนี่ยผมเมื่อวานคิดถึงน้ำพริกกะปิ
ค่ะพรุ่งนี้มาได้เลย
เปล่าแล้วผมไปตัดคลิป short ด้วยไง
ค่ะ
ตัดคลิป short เป็นคลิปสั้นอะ
ค่ะ
ของน้ำพริกกะปิอะแต่ตัดดูแล้วผมเลยอยากกิน
อันนี้ดูแล้ว ดูแล้วค่ะ
<laughs> คือทุกคลิปของพี่หน่อยฮะมันจะกลายเป็นคลิปสั้น
ค่ะ
คนดูยาวก็อยากดูสูตรดูอะไรก็อย่างนี้แต่ว่าคนดูเพื่อเฮ้ย ทบทวนอะไรเงี้ยอาจจะทบทวนก็
ใช่
อันนี้อะไรต่อครับ
จะทำปลาสามรส
ปลาสามรสแล้ว
ใช่
เมนูที่26 <laughs> ของวันนี้
ค่ะ
ปลาเก๋าสามรส
ใช่
นี่ผมแอบมองตรงนี้ครับเพื่อนๆ โพยพี่หน่อย
อ๋อ โวยที่สุดท้ายอันนี้
<laughs> สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว ตอนนี้ก็ใกล้ๆ8 โมงเนาะใกล้ๆ8 โมงก็
เอาพริกมาก่อนนะคะ พริกหนูจะทำไว้เป็นถุง
อันนี้คือเราเตรียมไว้ล่วงหน้าแล้วก็
ๆแต่ว่าหนูมาทำปรุงรสชาติใหม่อันนี้ทำเอาไว้ใช่ค่ะ
ตอนเที่ยงคืน อันนี้มีอะไรบ้างคะในนี้
อันนี้มีกระเทียมมีพริก
พี่หน่อย
กระเทียมดอง กระเทียมดองกระเทียมสด เดี๋ยวหนูจะใส่กระเทียมสดอีกนิด
ฮะ ที่พูดเนี่ยเดี๋ยว FC จะมองว่าก็ไม่มีอะไรก็แค่เอาน้ำจิ้มไก่มาใส่กระทะไม่ใช่
ใส่น้ำตาล ใช่ค่ะหนูต้องใช้น้ำมะขามเปียก ปลาสามรสหนูใช้มะขามเปียก
เดี๋ยวคนดูบอกว่าเห็นเอาไปซื้อน้ำจิ้มไก่มาใส่ผัดไม่ใช่
ใช่ใช่
คืออันนี้เราทำเองตั้งแต่แรกเลย
ใช่หนูจะทำให้เป็นถุง
ฮะ
ๆหนู
แล้วก็แยกเป็นถุงไว้
ใช่ใช่
เพื่อความรวดเร็วในการ
ใช่เวลาราดปลาราดอะไรเงี้ย
กระเทียมลงไป
ใช่มีมะขามเปียก
รสชาติก็หวานอมเปรี้ยวนะฮะ
ใช่เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวานหวาน ปลาเก๋านี่คือทอดไว้แล้ว
ทอดแล้วค่ะเนี่ย
ทอดออกไปไหนทอดนี่ฮะ มาดูฮะทอดไว้แล้ว คนทอดก็น่าจะเป็นป้าสมคิดนั่นแหละ นี่ปลาเก๋า ปลาเก๋า
ระหว่างรอเดือดเดี๋ยวหนูว่าปลาเสร็จค่ะ
ฮะเตรียมนี่ปลาเก๋า
ค่ะ
อย่างนี้เราเลือกไซส์ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เราเลือกไซส์ปลาเก๋า
ใช่
เห็นมันเท่ากันทุกตัวเลย ไซส์เรียกว่าไซส์กำลังรับประทานนะ
ใช่ค่ะ
แพงไหมฮะเดี๋ยวนี้ปลาเก๋า
โล100 กว่า
โล100กว่าตัวหนึ่งไม่ นี่น่าจะ2ตัวโลไหมตอนซื้อ
ใช่ไหม
2ตัวโลได้เนาะ
2 ตัวโล
เราขายเท่าไหร่ฮะ
หนูขายตัว70 บาทเอง
ตัว70 บาทไม่แพงนะปลาเก๋านะเราต้องดูว่านี่คือปลาเก๋านะ
ปลาเก๋า ใช่
มันราคาเป็นปลาราคาสูง นะฮะ ไม่ใช่บอกว่าร้านข้าวแกงธรรมดาจะเป็นขายของไม่มีคุณภาพนะฮะ
ได้ค่ะ หรือว่าหั่น
คุณหน่อยคัดสรรเลือกเนี่ยไปจ่ายตลาดเองเนี่ย
ไปเองค่ะ
ไปเองแล้วก็ไปสั่งไว้อะไรไว้เนาะ กี่ตัวฮะนับ <laughs> 10กว่าตัว
ไม่ได้นับอะหนู 3 3 6 10อันนี้10 ตัว
10ตัว
ไปข้างหน้าก็เป็น10แล้วค่ะ
ไปรอบหนึ่งแล้ว
ค่ะไปแต่นั้นไม่ได้ราดพริก
อืมนี่ อ๋อเป็นทอดเฉยๆทอดกระเทียม ทอดแล้วโรยกระเทียมไม่ได้ราดพริก แต่อันนี้จะเป็นเซตที่ราดพริก
ใช่ นี่เห็นวางที่
น่าจะขายดีนะคนน่าจะซื้อไม่ทัน <laughs> มาก่อน7 โมงพอไหวไอ้มาก่อน8 โมงพอจะได้
จะปรุงรสแล้วนะคะ
อันนี้ปรุงรสนะ
อันนี้มันจะมีรสหวานอยู่แล้วนะคะทีนี้หนูใส่มะขามเปียก
ใช่ครับ สรุปทวนในนี้อีกทีหนึ่งมีอะไรบ้างนะฮะ
มี น้ำกระเทียมดองแล้วก็มีเนื้อกระเทียมด้วยนะคะกระเทียมสดกระเทียมดองพริก
ฮะ
มะขามเปียกน้ำตาล
จ้ะ
แค่นั้นเอง
ผมอยากจะทวนเพราะว่าเพื่อกันคอรหาเดี๋ยวคอมเมนต์มาว่าเอาน้ำจิ้มไก่มาผัด
ใช่ แกงอะไรต้มยำ มันก็ต้องใส่นิดนึง เพราะมันเคี่ยวไว้มันเหนียว
น้ำซุปลงไปหน่อย
นิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวจะเหนียวเกิน
นะ อันนี้ต้องเป็นทักษะละ
ใช่
ทักษะของแม่ครัวละ
มีทั้งกระเทียมสดทั้งกระเทียม
หอมฟุ้งนะฮะ
ค่ะ
หอมมากหอมหอมกระเทียมโดดขึ้นมาเลย
ค่ะเดี๋ยวหนูชิมนิด
พี่แสดงว่าที่คุณหน่อยใส่กระเทียมสดลงไปอีกเนี่ยเพื่อชูความหอมขึ้นอีกใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เพราะเมนูปลามันต้องมีกลิ่นกระเทียม
หนูเติมมะขามเปียกไปนิดได้เลย
อืม
ได้
ได้ละได้ละได้ละ
ก็หนูเคี่ยวไว้มันก็มีรสชาตินิดนึงแล้วค่ะ
ครับ
เติมมะขามเปียกนิดนึงใช้ได้เลย
อืม
ราดได้เลย
นี่
มีเนื้อกระเทียมมีอะไร
เราราดเลยเพราะมันจะได้เข้าเนื้อปลาด้วยเนาะ
ใช่ค่ะถ้าแยกแล้วมันไปคนละทาง
ไปก็ใช่ใช่
หนูเคยแยกแล้วลูกค้าบอกราดไปเลย
ใช่ มันจะฉำๆลงไปในนั้นเนาะ
อร่อย่ ใช่ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดเขาอยากกินกรอบเรามีเซตที่เป็นปลาทอดไปเฉยๆมี
ใช่ใช่ อันนั้นแยกได้เขาจะแยกก็แยกได้
ผมเห็นด้วยอย่างเงี้ยแหละผมก็ชอบให้มันฉ่ำเข้าเนื้อปลาหน่อย
เปรี้ยว
ปลาราดพริกไม่จำเป็นต้องกรอบกรุบ
ปลาสามรสของหนูจะเปรี้ยวๆหวานๆบางคนก็จะใส่ซอสพริกอะไรแต่หนูไม่ใส่อย่างเงี้ยแบบธรรมชาติ
ปลาสามรสสามรส ครับ แบบโบราณแหละโบราณไม่มีซอสพริก
ใช่แบบโบราณไม่มีอ่ะ เนี่ยทำอย่างเงี้ยหนูใช้น้ำมะขาม
อันเนี้ย คนสมัยก่อนเขาก็มีเครื่องแค่นี้แหละ น้ำมะขาม
ใช่
น้ำตาลกระเทียมกระเทียมดองอะมีอยู่แล้ว
ใช่กระเทียม
พริก สด
เวลาเคี่ยวใช้กระเทียมดองแล้วก็เอาเนื้อใส่ลงไปด้วย
ครับ ครับ อืม เกิดว่าใช้ไฟอ่อนๆนะฮะ
ใช่
นี่ขนาดเติมน้ำยังออกเหนียวนะยังออกเหนียว
เหนียวค่ะ เคี่ยวเพราะนี่มันเคี่ยวเคี่ยวนาน
เพราะเราเคี่ยวมาก่อน
เคี่ยวให้เหนียวใช่
แต่ถ้าเกิดมัวมาเคี่ยวตอนนี้นะไม่ทั
ไม่ทันค่ะหนูจะทำไว้เป็นชุดๆเลยเดี๋ยวเวลาหยิบใช้แล้วมันจะหยิบง่ายเนี่ยพอดีเลยนะหนึ่งถาดเนี่ยใช้หนึ่งถุงเรือหนึ่งถุงมันพอดี
นขาย ฮะ ใช่ ครับ พอดีเป๊ะ
ค่ะเนี่ยเสร็จแล้ว
เสร็จเรียบร้อย
เพื่อความไวด้วยความไวในการทำไม่งั้นถ้ามาเคี่ยวทำตอนนี้ ไม่เสร็จ
<laughs> ไม่เสร็จเมนูอื่นก็ออกไม่ได้อีก
ใช่ค่ะ เอาลง ใจกันละมา
ไปแล้
ไปรอโรยบัญชีข้างนอก
ว เดี๋ยวไปโรยผักชีข้างนอกเดี๋ยวตามไปดูหน้าร้านฮะ
ตามมาดูเลยค่ะ
บรรยากาศนะ
70 บาท
<coughs> ตัวละ70 บาทเพื่อนๆ อย่าลังรอนะขายดี
ไม่แพงไม่แพง
<laughs> ขายดี มา
หนูขายไม่แพง
หลัง8 โมงอ่ะ
ไม่ลาบหนูขาย60ลาบหนูขาย70เอง
<coughs> ฮะ หลัง8 โมงอาจจะไม่ทันชิม
ค่ะ คนทำไมเนี่ย
นี่ฮะ พี่หน่อยเราเดินออกมาแค่5 นาทีนะ <laughs> ครึ่งถาดแล้วอะ
ค่ะ
เดินตามมาช้าแค่5 นาทีไปครึ่งถาดแล้ว มีหน้าพี่สมคิดเขาบอกว่าไม่ไหวแล้วข้างหน้าไม่มีคนช่วย <laughs> นี่ฮะ
พี่
ราดพริก
แค่น้ำส้มมาไปถุงเดียว
ครับเพื่อนๆครับ หน้าร้าน ร้านข้าวแกงคุณหน่อย นี่ฮะนี่ผมมายืนตรงนี้ลูกค้าก็เริ่มเบาบางนะก็เลยมายืนถ่ายเผื่อใครจะถาม เราอยู่ซอย ถ้าฝั่งเนี้ยเข้าจรัญสนิทวงศ์22ฮะ เราใกล้รถไฟฟ้า พี่นิดสถานีรถไฟฟ้าอะไรฮะของเราใกล้ๆนะ
ของเราก็มีตรงบางขุนนนท์ค่ะ
สถานีรถไฟฟ้าหีรือลงท่าพระ
แล้วก็ม บางขุนนท์ค่ะ
รถไฟฟ้าถ้าเราจะมาร้านเนี่ยลงสถานีไหนใกล้
เอ่อ
ท่า แยกไฟฉาย
สามแยกไฟฉายค่ะ
ลงแยกไฟฉาย
แต่มันไม่พอดีค่ะอาจจะต้องเลยหน่อย
เลยมาหน่อย ถ้าขี้เกียจเดินก็มันเรียกมอไซค์มา
จ้ะ
จรัญ22ลงแยกไฟฉาย ถ้าจะตีตั๋วมาลงแยกไฟฉาย แล้วก็เนี่ย จรัญ22หรือชาวบ้านเขาเรียกว่า ซอยวัดอำ อยู่ติดกับโรงเรียนสุภวรรณนะฮะแต่ว่าปักหมุด ร้านข้าวแกงคุณหน่อยก็เจอปักหมุดร้านข้าวแกงคุณหน่อยได้เลยฮะ
พี่สามแยกคะ